สวัสดีครับผมคุณครูทรงเกียรติอัญชุลีครับจากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหากกนครน้องจอะค,ครับวันนี้จะมาแนะนําหลักสูตรนะครับที่ผมได้ทําการเรียนการสอนในฝึกอาชีพน้องเจอะนะครับก็จะประกอบไปด้วยหลักสูตรงานเครื่องยนต์ดีเซลงานเครื่องยนต์ดีเซลนะครับประกอบไปด้วยนะครับงานเครื่องมือหลักการทํางานของเครื่องยนต์ดีเซลการถอดประกอบเครื่องยนต์ดีเซลรวมไปถึงในส่วนของงาน ระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรลนะครับการวิเคราะห์ปัญหาเกี่ยวกับเครื่องยนต์ดีเซลทั้งหมดเลยนะครับอันนี้คือหลักสูตรที่1น่นะครับสูตรที่2ก็จะเป็นหลักสูตรง,งานเครื่องล่างรถยนต์นะครับสอนเกี่ยวกับนะระบบรองรับน้าหนักระบบบังคับเนี้วระบบ,บเบรกรวมทั้งนะครับระบบส่งกําลังของเครื่องยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์นะครับในส่วนของเกียร์ธรรมดาเกียร์อัตโนมัตินะครับรวมถึง งานเพลากลางงานเฟืองท้ายต่างๆนะครับที่อยู่ในส่วนของเครื่องล่างแล้วก็ระบบส่งกําลังของเครื่องยนต์ของรถยนต์นั่นเองนะครับส่วนวิชาที่3นะครับสอนในเรื่องของงานติดตั้งแก๊สรถยนต์อันนี้ก็จะสอนเกี่ยวกับตั้งแต่กฎหมายเกี่ยวกับการติดตั้งแก๊สรถยนต์อุปกรณ์สําหรับการติดตั้งแก๊สรถยนต์ครับการติดตั้งอุปกรณ์และส่วนควบเกี่ยวกับระบบแก๊สรถยนต์ นะครับนะเข้าไปในตัวรถยนต์อันนี้เรามีรถฝึกให้สําหรับนักศึกษาได้ฝึกเต็มที่นะครับนะไม่ว่าจะเป็นนะครับนะในส่วนของที่เป็นระบบทั้ง LPG นะก็คือการปิดตรเลียมเหลวนะครับแล้วก็ระบบที่เป็น CNG หรือ NGV นั่นเองนะครับนะส่วนเนื้อหาก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของการติดตั้งตั้งแต่ระบบที่เป็นระบบมิกเซอรนะ์ระบบหัวฉีดนะครับการปรับจูนการวิเคราะห์ปัญหา บการตรวจ่อมและก็แก้ไขในส่วนของอระบบแก๊สทั้งหมดเลยนะครับน,นี่ก็เป็นหัวข้อสำหรับหลักสูตรที่สอนอยู่ในางานเครื่องยนต์ดีเซลงานเครื่องล่างรถยนต์แล้วก็งานติดตั้งแก๊สรถยนต์ครับขอบคุณครับ